ลด 10 โลใน 5 วัน 60%น้ำหนักของร่างกายอ่ะคือน้ำหนักน้ำไป cardio ให้น้ำในร่างกายเนี่ยถูกขับออกเยอะๆ แค่นี้น้ำหนักก็ลงแล้วล่ะค่ะ แต่น้ำหนักส่วนใหญ่ที่ลดลงไปอ่ะคือน้ำหนักน้ำแล้วเราอยากจะลดน้ำหนักน้ำในร่างกายทำไม เราต้องอยากลดน้ำหนักไขมันถูกไหมคะ แนะนำว่าให้ทำ 1. ขยับเยอะๆค่ะ แคลอรี่ที่เกิดจากการขยับร่างกายนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดรองจาก BMR นะคะ ข้อที่ 2 ทานโปรตีนมากขึ้น ร่างกายเราจะใช้พลังงานในการย่อยโปรตีนสูงที่สุด ข้อที่ 3 นะคะใยอาหารนะคะ หลาย ๆ ตัวเลยอะค่ะช่วยเปิดสวิตช์เอนไซม์ที่ช่วยทำให้ร่างกายดึงไขมันออกมาเผาผลาญได้มากขึ้น ข้อที่ 4 ทานไขมันดี ช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยเรียนรู้ที่จะดึงไขมันสะสมออกมาเผาผลาญได้มากขึ้น ข้อที่ 5 นะคะ เล่น weight training ค่ะ ข้อนี้เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลย ร่างกายเราจะเอาน้ำตาลที่เราทานมาใช้ได้ดีมากที่สุด เพิ่มระบบเผาผลาญให้ร่างกายของเราในระยะยาวไขมันของเราเนี่ยแหละค่ะ จะลดลงไปเยอะมากๆเลยค่ะ สนใจ train กับเจสนะคะ อย่าลืมแอดไลน์ @befitwith_jess มาเลยนะคะ